แต่ว่าวันนี้มาดูกันซิว่า Swing Trade สองตัวจะเป็นตัวไหนพูดคุยกันนะคะกับเทรนเนอร์ต้นค่ะเทรนเนอร์ต้นสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณจอย สวัสดีนักลงทุนทุกท่านครับ อ่า โอเค
ค่ะ
ก็อย่างที่คุณจอยบอกนะครับ เรามีหุ้น swing trade ให้ทุกวันนะครับ ก็หน้าที่เราก็ทำตามแผน
อืม เพราะจริงๆนะต้องบอกคุณผู้ชมว่าเวลาฝึกอ่ะทุกคนต้องฝึกแบบแบบเห็นน่ะเทรนเนอร์ต้นคือแบบเห็นว่าเออมันจะได้มันจะเสียมันจะอะไรอย่างนี้นะแต่เกิดเราบอกว่าซื้อวันนี้แล้วอีกสามปีค่อยมาคุยกันนะมันมันเรียกว่าการฝึกมันตามผลไม่ได้ไง
ใช่ครับ อ่า <laughs> ครับ อันนั้นน่าจะไม่สวิงละ <laughs> อันนั้นจะน่าจะติดนะฮะ
เราก็เลยเลือก เราก็เลยคุยกันว่างั้นเราเลือก
น่าจะติด
swing trade ให้คุณผู้ชมได้ฝึกไปพร้อมๆกันเลยนะคะเพราะอยากให้คุณผู้ชมอยู่รอดในตลาดหุ้นได้อย่างมีความสุขนะเอามาดูกันว่าวันนี้
ครับ ครับ
swing trade เดี๋ยวก่อนไปดู swing trade ขอดู
ได้ครับ
estimate ก่อน
ได้นี่มาเลยฮะ เราก็เหมือนเดิมฮะทำกันบ้านให้เป็นนิสัยทุกวันเพจเราเนี่ยนะครับ
<laughs> ค่ะ
ก็แอป Hero เนี่ยกดได้เลยนะครับ เราได้รู้แล้วอ๋อวันนี้จะลบ
อืม
ลบเบาบาง ลบนิดหน่อย
ลบเบาๆลบเบา
เบาๆเบาๆนะ แต่ว่าเวลาเราไปดูเนี่ย อย่าลืมว่าตลาดหุ้นเนี่ยนะครับ มันมีตลาดที่เปิดก่อนนะครับ ก็คือตัวฟิวเจอร์
ๆอืม
ถ้าเราเลื่อนลงมาเรื่อยๆเนี่ย เราก็จะเจอพวกตลาดที่เป็นฟิวเจอร์ด้วยนะครับ นี่ฟิวเจอร์มาละ อ่า ตรงนี้ นี่ ตรงนี้ ฟิวเจอร์เนี่ยเปิดบวก อ่า
อืม
เปิดบวกผมก็เลยมองว่า เอ๊ะ ถ้าเปิดบวกเนี่ย ล่วงหน้าเขาบวก แต่ว่าตอน estimate ของเราเนี่ย ตอนนี้มัน อ่า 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 กลับมาบวกละ เมื่อกี้ลบ <laughs> เห็นไหม เมื่อกี้ตอนแรกนะนักลงทุนฮะ
นี่ตลาดยังไม่เปิดนะคะคุณผู้ชมที่เราเห็นที่เราเห็นแดงเขียวแดงนี่ยังไม่เปิดนะ
ไม่เปิด ไม่เปิด ไม่เปิดไม่เปิด เออ ยังไม่เปิด ยังไม่เปิดนะฮะอ่าอันนี้คือ
เออ
Pre-open อยู่นะ Pre-open อยู่นะครับ ตอนแรกเนี่ยมันลบครับ คุณจอยครับ นักลงทุนครับ
อืม
แต่ว่าตัวฟิวเจอร์เนี่ยผมเห็น เอ๊ะ ฟิวเจอร์มัน มันบวกอ่ะ ผมก็เลยมองว่า เออ เฮ้ย ก็ไม่แน่ ก็ไม่แน่นะครับ ตอนนี้พออย่างที่เมื่อวานเนี่ย ผมก็จะพูดเหมือนเดิมนะฮะ กลับมาที่ตรงกราฟเนี่ย ผมก็ไปดูกราฟ SET Index มันก็จะเป็นตัวที่เราดูกันว่า ไอ้ตรง S ไอ้เส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบ วันเนี่ย
ค่ะ
ยังเอาอยู่หรือเปล่าอ่า
ใช่
ยังเอาอยู่หรือเปล่านะ เมื่อวาน อ่า ก่อนหน้านี้เด้ง เมื่อวานขึ้นไปแล้วยืนไม่ไหวนะครับ อ่าก็เดี๋ยวมาดูนะครับ
อืม
ก็จะเป็นกังวลเรื่องของข่าวในบ้าน บ้านเรานี่แหละนะครับ ก็อาจจะต้องไปดู แต่ว่าจะข่าวอะไรก็ตามนะครับ หรือว่า SET Index จะยังไงก็ตาม เราเนี่ยมาเทรด swing trade ก็คือหาหุ้นเทรดรายวันนะครับ
อืม
อ่า
เราดูเราดูดัชนีแค่เป็น
เราก็
sentiment แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราต้องกลับมาโฟกัสที่หุ้นรายตัวอยู่ดีนะคะเพราะบางทีอ่ะ
ใช่ ต้องครับ
จุดในการสังเกตเขาหรือว่าจุดในการที่เขาจะขึ้นหรือจะลงอ่ะเขาแยกกันนะ
อืม อืม ใช่ ใช่ ด้วยปัจจัยที่แตกต่างกันของหุ้นแต่ละตัวนะครับ
อืม
อ่า วันนี้ Swing Trade นะครับ เราก็มาที่ตรงสแกนด้านล่าง เอานิ้วแตะไปเลยครับ
ค่ะ
อ่า แล้วเราก็มาเลือกนี้ตรง Research เหมือนเดิมนะครับ เลื่อนขึ้นมานะครับ ตรง Technical Analysis นะครับ เราก็จะเห็นว่า เอ่อ มันจะมีคำว่า Swing Trade นะครับ เราก็กดเข้าไป วันนี้เราจะมีหุ้นสองตัวนะครับ มี Aura นะครับ แล้วก็มี พี อาร์ ไนน์
อืม
อ่า มาทองกับโรงพยาบาล นะครับ แต่ทองเมื่อวานขึ้นไปแล้วลงมานะนะครับ เมื่อกี้ดูของ
ค่ะ
ตัวตัวราคาอยู่นะครับ ก็จะเห็นว่า support เนี่ยแสดงว่าขึ้นไปลงมาเนี่ยเขายังมองว่ามีโอกาสเหมือนกันนะครับ แต่ว่าออร่านี่คือแบบร้านทองเนี่ยมันก็จะไม่ได้อิงกับถึงกับ spot gold เท่าไหร่นะครับ แต่ก็มีผลมีผล
อืม
ครับ support เนี่ยให้ สิบสี่จุดหก นะครับ
ค่ะ
ก็แนวต้านนะครับ วันนี้มี สาม แนวนะครับ คือข้อดีฮะคุณจอยฮะนักทุนฮะบางทีโปรแกรมเนี่ยเขาสแกนมาแนวต้านเขามีเยอะนะครับ บางทีบางทีมีสามบางทีมีสองเห็นไหมฮะ
ค่ะ
อ่านะครับ ถ้ามีสามเนี่ยเราสามารถตั้งขายจุดที่หนึ่งจุดที่สองแล้วก็จุดที่สามได้
อืม
อ่าต้านหนึ่งต้านสองต้านสามนะครับ มีสามพันหุ้นอย่างละพันหุ้นก็ได้นะครับ แต่ว่าเราต้องไปตีเส้นนะครับ อย่างที่ผมทำให้ดูเมื่อวานเหมือนเราไปดูว่าแนวมันเป็นยังไง แล้วก็แน่นอนครับที่สำคัญ
ค่ะ
Swing Trade พลาดไม่ได้นะครับ ตัว stop loss
Stop loss
stop loss จะจะแคบนะครับ
อืม
คือค่อนข้างจะบอกว่าเนี่ยถ้าไม่รับสำคัญเนี่ยโปรแกรมก็จะไม่ได้แบบสแกนเข้ามาให้นะครับ
อืม
อ่าอีกตัวหนึ่งก็คือ พี อาร์ ไอ นะครับ ลงมานี่ให้ซื้อนะ support ยี่สิบสองจุดแปดศูนย์ แล้วก็แนวต้าน สาม แนวเหมือนกันครับ ยี่สิบสามจุดสาม ยี่สิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบห้า แล้วก็สุดท้ายก็คือ stop loss เนี่ย ยี่สิบสองจุดห้าศูนย์ ที่ต้องมี stop loss นะครับ ต้องบอกว่าการ swing trade เนี่ยเราจะไป bias ไม่ได้ว่าเอ้ยมันจะซื้อแนวรับ แล้วไปขายแนวต้านทุกครั้งครับคุณจอยฮะอ่าบางทีมันมีผิดพลาดนะผิดทางสิ่งสำคัญนะครับ เราต้องควบคุมความเสี่ยงด้วย
อืม
อ่านะครับแต่นี่มันก็มีนักทุนถามเข้ามานะครับคุณจอยว่าเอ๊ะวันนี้เราสอนมาเนี่ย swing trade มาตลอดนะครับเอ๊ะบนบน พี ซี เนี่ยมันจะดูได้ยังไงฮะคุณจอย เราดูแต่มือถืออ่าบางคนบอก
อืม
พี ซี อ่ะสามารถดู swing trade ได้ไหมดูได้เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับผมพาไปดู
อ่ะงั้นงั้นพาไปดูนิดนึง เพราะว่าจริงๆแล้วโดยความตั้งใจนะคุณผู้ชมที่เราทำผ่านมือถือเนี่ย เพราะเราอยากให้คุณผู้ชมเทรดที่ไหนก็ได้ แต่ว่าอ่ะก็จะมีบ้างบางท่านที่บอกว่าอยู่บ้านแล้วก็เทรดผ่าน
ถูกต้อง ใช่ครับ
พี ซี อ่ะดูตรงไหน
ใช่ครับ พี ซี เนี่ยสมมุติว่าเปิดมานะครับ ตัวโปรแกรม Fitness Zero Turn Pro เนี่ยก็จะมี template นะครับที่ที่จัดไว้ให้แต่ละหน้าละ เราชอบหน้าไหนเนี่ยเราก็จัดเลย
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะจัดใหม่ เราก็สามารถไปกด My Tab นะครับสร้างใหม่ได้นะครับ ตัว Swing Trade นะครับ ให้เรามาที่ Add Screen นะครับ ที่มุมขวามือตรงนี้นะครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วเราก็มาใส่รหัสโค้ดของ Swing Trade นะครับเขาจะเป็น ห้าพันหนึ่ง ครับ ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง อ่าเราจะได้หน้าต่างที่ชื่อว่า Event Pay ขึ้นมาครับนะครับ แล้วเราก็มากด Swing Trade เปี้ยงอ่าเราก็จะได้หุ้นเห็นไหมครับ เนี่ยเป็นรายวันมาเลยนะยี่สิบสอง
อืม
วันนี้ก็จะมีออร่านะครับ ให้ buy เท่าไหร่ สิบสี่จุดหกอ่าแนวต้านเท่านี้ แล้วก็ stop loss ที่เมื่อกี้พูดไป แล้วก็ พี อาร์ ไนน์ นะครับอ่าอันนี้อันนี้ก็สามารถดูได้ใน พี ซี นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราสามารถนะครับที่จะแบบ send to Excel ได้ด้วยนะอ่าอยากทำให้แบบว่าแบบเก็บ log ข้อมูล <laughs> นะครับเป็นยังไงเนี่ยสามารถไปทำได้นะครับ
อ่า เฮ้ยปกติจดมือ
อ่า อ่าไม่ต้องจดมือฮะไม่ต้องจดมือฮะเราอำนวยความสะดวกให้นะครับบางคนอยากไปดูเอ๊ะมันกดแล้วเป็นยังไงนะครับอ่าเราก็ดูก่อนนะครับตอนนี้พอเราเห็นตรงนี้เนี่ยแน่นอนเราก็ต้องไปฝึกการตีตีกราฟถูกไหมครับอ่าผมก็จะเปิดชาร์ตขึ้นมาให้ดู
ค่ะ อืม ค่ะ
นะก็ add screen นะครับแล้วก็กดชาร์ตแล้วก็ technical chart ขึ้นมานะครับ
อ่า
นะเราก็จะได้ได้กราฟเนี่ยแล้ว
อ่ะ อันนี้อันนี้ย่นย่อวิธีการให้ คือปกติดูในรายการพร้อมๆกับคุณผู้ชมนี่แหละ แล้วก็จดมือทุกวัน
ครับ
เอาใหม่
ครับ ไม่ต้องจดฮะคุณจอยฮะนักลงทุนฮะเราอำนวยความสะดวกก็
<laughs> เดี๋ยว
Excel ได้แต่ถ้าเกิดว่าเทรด
อ่าเดี๋ยวเราดึงผ่าน Excel มา
ใช่แล้วนะครับถ้าเราเทรดมือถือก็โอเคเราก็อยู่ที่ไหนก็เทรดได้นะครับเราก็กดแอปแล้วก็ไปกดที่ชาร์ตแล้วก็ไปพิมพ์ตรงอ่า stock chart
<laughs> ค่ะ
ก็อยู่ที่เราสะดวกอยู่ที่เราสะดวกนะครับแต่สิ่งสำคัญก็คืออ่ะอย่างเมื่อกี้เป็น
เออ
พี ซี ฮะถ้ามือถือนะครับเราก็มากดที่แว่นขยายแล้วเราก็พิมพ์ไปเลยว่าอ่ะออร่านะครับออร่าอ่ะออโรราเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะนี่ก็จะเป็นเป็นแนวขึ้นมานะครับ
อืม ที่ที่จะสังเกตมาระดับหนึ่งนะนะคุณต้นคือเวลาที่เราจะเป็นหุ้น swing trade ปุ๊บอะมันจะต้องมีกรอบในการที่เขาจะ
ครับ
sideway ออกมาสักระยะหนึ่งแล้ว
ถูก ถูกถูกครับ
อืม
เพราะเพราะ swing trade มันคือการ concept คือแบบซื้อที่แนวรับขายที่แนวต้าน
อืม
อ่าไม่รับไม่เอาไม่ต้านก็อาจจะไม่ขายอะไรเงี้ย
อืม
นะครับก็จะกันในเรื่องของการขายหมูแล้วก็บางคนอ่ะขึ้นสองสามช่องคุณจอยก็ขายละ
อืม
แต่ที่มันอาจจะยังขึ้นได้อีกนะเพราะว่ากรอบสวิงตรงเนี้ยบางทีเราดูไม่ออกก็ให้โปรแกรมเนี่ยเขาช่วยเรา
ค่ะ
แนวรับก็เหมือนกันฮะเนี่ยถ้าเราเห็นเนี่ยคุณจอยฮะแนวรับเนี่ยเนี่ยออโรรานะครับอยู่ที่ตอนนี้ให้ประมาณ
อืม ค่ะ
สิบสี่จุดหก นะครับ
อืม
จริงๆถ้าแบบวันนี้เนี่ยเราเปิดมานะฮะนะฮะวันนี้นะนะครับวันนี้นะวันนี้นะ
อ่าให้คุณผู้ชมตีตีแนวรับแนวต้านไปด้วยนะคะ
นะครับก็แถวๆนี้
บอกคุณผู้ชมก่อนว่าที่จับสังเกตได้ว่ามันเป็นหุ้นที่มีการ
นะที่
sideway มาสักระยะหนึ่ง เพราะว่าถ้าเราเทรดด้วยหน้าเทรด swing trade กับฮีโร่ไปแล้วเนี่ยจบไปแล้วเนี่ย
ครับ
บางทีอะเอาไปทำการบ้านต่อ
อืม อืม
หาหน้าเทรดอื่น เพราะว่าถ้ามันเบรกกรอบแนวต้านขึ้นไปเราก็ใช้หน้าเทรดอื่นเข้ามาต่อเนื่องได้
ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
แต่ยังไม่บอกคุณผู้ชมนะว่าเราจะใช้อันไหนตราบใด แต่ละที่เราไม่เปลี่ยนนะ เพราะฉะนั้นเราฝึกในส่วนของ swing trade ไปให้คล่องก่อน
ฝึกให้ชำนาญเลย
ให้เห็นภาพให้ชัดเจนวางแผนได้เทรดกำไรจริงๆนะกำไรใน swing trade ได้
อ่า ครับ คือ
บางทีอาจจะจบเราก็ได้นะ
ถูกครับ คือมันเหมาะกับคนที่แบบว่าบางทีแบบไม่รู้แนวรับแนวต้านมันจะเทรดตรงไหนอย่างเงี้ยอ่ะแต่เราแบบจะ
อืมอืม
run trend เราก็จิตใจก็เขาเรียกอะไรนะ run ยาวๆไม่เป็นอ่ะคุณจอยนึกภาพไหม
อืมใช่
นิดนึงก็เออใจสั่นละกำไรหดก็เริ่มสั่นนั้นเราก็เทรดเป็นรอบแล้วกันวันนี้มีอะไรน่าสนใจแต่ผมก็ให้ทุกคนโฟกัสก็เราก็ไปกดที่ตรงคำว่า
<laughs> เออ ค่ะ
to
อืม
แล้วเราก็มากดที่ตรง horizontal นะครับแล้วเราก็ตีว่าสิบสี่จุดหกอ่าก็ซัม
ค่ะเอาตีเลย เพราะอย่างในในโปรแกรมเนี่ยให้แนวรับไปที่ สิบสี่หก เพราะถ้าเกิดคุณผู้ชมดูด้วยตาเปล่าแบบใครที่ยังเพิ่งฝึกนะ
เนี่ย
ทุกคนจะแบบ
ครับ
เอ๊ะมันจะสิบ สิบสามไหมสิบสี่ สิบสาม
อืม
เก้าสิบ
ครับ
สิบสี่ไหม หรือว่า
อืมอืมอืม
สิบสี่ ห้าสิบ หรืออะไรเงี้ย
ครับ
มันจะมีหลายแนวที่เราไม่มั่นใจ แต่พอใช้ฮีโร่มาจับปุ๊บ
ใช่
สิบสี่ หก คุณผู้ชมตีเลย
ตีปุ๊บ เออมันก็ได้อยู่นะครับหรือใคร
อืม
อยากจะมาตีคือ swing trade บางทีมันเป็นไอเดียด้วยคุณจอย เราเห็นตรงเนี้ยตีปุ๊บเอ๊ะตรงนี้ก็ก็น่าจะได้นะ
ค่ะ
เนี่ยก็คือเวลาเราตีเทรนนะครับเวลามันแตะเยอะๆเนี่ยมันก็จะมีนัยสำคัญ่
ใช
อ่าแต่โปรแกรมบอกเออประมาณเนี้ยสิบสี่จุดหกอ่ะก็ตามโปรแกรม
อืม ค่ะ
แล้วเราก็ไปดูว่าไอ้ cut loss ของเขาเนี่ยที่เท่าไหร่
คัดลอสอยู่ที่
นะครับ
สิบสี่สี่
สิบสี่สี่ก็กดปุ๊บเข้ามาก็ใส่เข้ามาสิบสี่สี่ก็ประมาณช่วงนี้นะครับไปแถวนี้อ่าประมาณนี้ประมาณสิบสี่สี่แถวนี้นะฮะ
อืม จริงๆมันเหมือนเราเรียนด้วยนะคะคุณผู้ชมคือพอตีให้เสร็จปุ๊บเราจะได้ดูด้วยว่า
อืม นะครับ
อ๋อ มันมีนัยยะแบบนี้ มันถึงกลายเป็นแนวแนวรับ
ใช่
หรือว่านี่คือกลายเป็นจุดในการ stop loss
ใช่ครับอันนี้คือตามโปรแกรม
อืม
นะครับบางคนก็บอกว่าเอ๊ะเห็นเราในเมื่อบอก swing trade มันเป็นกรอบเนี่ยเราก็บอกโอเค stop loss เนี่ยผมอยากจะเก็บ
อ่า
หลุดโลก็ก็แล้วแต่เราแล้วแต่เรานะครับ
ค่ะ
แต่โปรแกรมเขาบอกเอาแค่นี้นะ
<laughs>
มันแล้วแต่เรานะแต่ว่าคือมันเป็นไอเดียนึกภาพไหม
คุณผู้ชมเอาตามโปรแกรมก่อน เพราะว่าไอ้ขยับ stop loss นะ
เออ
ในชีวิตจริงมีอยู่แล้วเอาจริงนะนี่คือ
มีแน่ๆนะฮะมีแน่ๆนะครับบางคนว่าอุ้ยมันยังไม่หลุดนี่นานั้น
<laughs> เออ
stop loss นี้
เดี๋ยวไว้ให้ให้ให้เราเข้มแข็งกว่านี้
อ่าก็
ให้เราเก่งกล้ากว่านี้แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปขยับจุดเอานะคะ
อ่า ครับ
แต่ว่าใน swing trade อยากให้ผู้ชมทำตามไปก่อน
ใช่ครับ ก็ไม่เป็นไรครับหลุดก็ stop เพราะว่าเขาโปรแกรมเขาวิเคราะห์มาแล้วนะครับ
อืม อืม
อ่าบางคนไปเลื่อนนะฮะอ่าได้อยู่แล้วก็มากดตรงแนวต้านนะครับแนวต้านให้อยู่ที่เอ่อสิบห้าจุดหนึ่ง
ค่ะ อืม
แถวนี้แถวนี้เลยนะครับจุดหนึ่งแล้วก็ถึงประมาณช่วงสิบห้าจุดแปด
ค่ะ
ให้ให้กรอบเลยนะสิบห้าจุดแปดเนี่ยอุ้ยนะครับ
อ่า ด้วยบรรยากาศแบบนี้นะ
แถวนี้เลย
เห็นตลาดบวกๆนะจะจะแบ่งครึ่ง ทำกำไรที่แนวต้านแรกก่อน
อืม
ครึ่งหนึ่งแล้วก็ไปทำกำไรที่แนวต้านสอง
เนี่ย
อีกครึ่งหนึ่ง
ใช่ครับ เนี่ยเราก็จะดูอ๋อตรงนี้เนี่ยแหมมันก็มีมีทรงอยู่นะนะครับ
อืม
แนวแนวสำคัญตรงเนี้ยเอ่ออาจจะต้านหนึ่งต้านสองต้านสามเราก็จะขึ้นไปก็ทยอยขาย
ค่ะ
เพราะเรามองว่าถ้าตัวออโรรายังเป็นกรอบอยู่เนี่ยมันก็จะ sideway เนี่ยออกข้างเนี่ยนึกภาพไหม
อืม
เนี่ยเราก็อาจซื้อรับขายต้านซื้อรับขายต้านก็ทำให้เป็นนิสัยก็ไม่ไม่
ค่ะ
run trend ไม่ปันผลอ่ะฉันจะเอา capital gain
เออ อันนี้ตัวของออร่าคุณผู้ชมเห็นชัดนะ
อ่ะ
เอาไปดู พี อาร์ ไนน์ บ้าง
พี อาร์ ไนน์ แล้วก็กดที่แว่นขยายเหมือนเดิมนะครับเราก็พิมพ์ไปครับ พี อาร์ ไนน์ อาร์ นะพระรามเก้านะมาดูหน่อยครับพระรามเก้าก็อันเนี้ยเราก็จะเห็นกรอบเนี่ยคุณจอยสังเกตไหมเราเห็นแบบหุ้น swing trade มันจะเป็นอย่างเงี้ย
อืมอืม
ออกข้างมันจะแบบวิ่งอะไรเงี้ยหรือทำ sideway ให้เห็นนะครับอ่าเราก็ไปตีครับ
ค่ะ
พี อาร์ ไนน์ พี อาร์ ไนน์ ให้แนวรับนะครับยี่สิบสองจุด
ยี่สิบสองแปด
แปดก็แถวนี้แหละนะใกล้ๆเลยแต่ตรงนี้แหละจุดแปดอึ๊บอ่ะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับแล้วก็จุด stop loss นะ stop loss ยี่สิบสองจุด
ยี่สิบสองห้า
ห้านะฮะจุดห้าปึ๊บจุดห้า แถวๆนี้อ่ะประมาณนี้ก็ใกล้ๆแหละเนี่ยช่วงนี้เลยนะครับ
อืม
แสดงว่าเหมือนเราวัดใจในแท่งของแท่งเทียนเมื่อวานนะเมื่อวานเลยแท่งแบบวันก่อนหน้านะว่ายังไงนะครับแล้วก็แนวต้านนะครับที่จะให้ขายนะครับจุดแรกเลยนะครับก็อยู่ที่เอ่อยี่สิบสามจุดสามศูนย์นะครับจุดสามศูนย์ก็ประมาณนี้อ่าประมาณนี้ปึ๊บอ่านี่ประมาณช่วงนี้อันนี้แนวแรกจนถึงกรอบด้านบนนะครับสุดเลยนะฮะเขาให้ถึงกรอบถึงยี่สิบห้าบาทยี่สิบห้าบาทนี่มาตรงนี้เลยนะโอ้ตรงนี้เลยนะนี่ทุกช่วงนี้นะครับก็จะเห็นว่าเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือน
ใช่ อืม
same แบบ high เดิมนะคุณจอยครับนักลงทุนก็จะเป็นแบบกรอบที่อ่าเขาตีไว้ละนะครับเนี่ยเราก็เทรดเทรดตามกรอบเนี่ยครับทำตามระบบนะครับของทางโปรแกรมของ
ค่ะ อืม
Financial Hero ก็คือคิดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
อ่าอันนี้ทีมนักวิเคราะห์ก็จัดการให้ผมก็รู้สึกว่าอันนี้มันก็เป็นประโยชน์กับนักลงทุนที่จะหาหุ้นทำการบ้านได้ทุกวันนะครับ
อืม ค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นการบ้านที่มีทั้งตัวของ Research ดูให้ และตัวของโปรแกรมดูให้
ใช่
ที่สำคัญคือที่เหลือ
ใช่ครับ
คุณผู้ชมฝึกนะ ฝึก อันนี้ไปฝึกกับใจ
ครับ
ในเรื่องของการวางแผนการเทรดสำหรับหุ้น
ครับ
Swing Trade สองตัววันนี้นะคะ ทั้งในตัวของ Aura แล้วก็ พี อาร์ ไนน์ วันนี้ขอบคุณเทรนเนอร์ต้นมากๆค่ะ
ครับขอบคุณคุณจอยครับขอบคุณนักลงทุนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ